สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเนยวรัตยาแล้วนะคะ หลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะคือวันพฤหัสที่ ห้า เมษายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะเนยนะคะก็พามาดูสวนมะม่วงสวยๆนะคะ อยู่ที่เทศบาลตำบลสวนแตง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวนมะม่วงแห่งนี้นะคะ ก็มีจำนวนทั้งหมดนะคะ สองไร่สี่สิบหกตารางวาค่ะ สองไร่สี่สิบหกตารางวานะคะ เดี๋ยวเนยนะคะก็จะพาไปดูขอบเขตนะคะ ว่าขอบเขตของสวนมะม่วงแห่งนี้นะคะ มีตั้งแต่ตรงไหนค่ะ ทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็นไม้ปักนะคะ แสดงถึงขอบเขตของสวนมะม่วงที่นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นไม้ปักสีขาวนะคะ นี่นะคะที่เนยซูมนะคะ ถัดจากไม้ปักสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสวนมะม่วงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เอ่อ จะไม่ใช่จำนวน สองไร่สี่สิบหกตารางวาที่เนยบอกนะคะ อันนั้นจะไม่เกี่ยวกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเนยก็จะพาไปดูนะคะ บริเวณรอบๆแบบคร่าวๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร่องน้ำด้วยนะคะ แถบ แถบด้านขวามือ นี่ นี่นะคะ ก็จากที่สังเกตนะคะ อู้ เจอพอดีเลย กำลังจะพูดเลยนะคะว่า เอ่อ ต้นมะม่วงบาง บางต้นนะคะ ก็ออกผลผลิตแล้วนะคะ นี่ แล้วก็มีต้นกล้วยด้วยนะคะ โอ้ มะม่วงดกมากๆเลยค่ะ โอ้ อืม หลายต้นนะคะ ที่ต้นมะม่วงออกผลผลิตแล้ว นี่นะคะ นี่ สุดขอบแล้วนะคะ แล้วก็มีร่องน้ำบริเวณต้นมะม่วงด้วยนะคะ ก็ข้อเสียของที่นี่นะคะ ก็อาจจะเป็น เรื่องในการเดินทางนะคะ แต่ว่าคือข้างหน้านะคะก็จะเป็นถนนใหญ่อะค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ แต่พอเข้ามานะคะก็จะเป็นถนนหินคลุกค่ะ แล้วก็ต้องผ่านทุ่งนานะคะ ผ่านผ่านทุ่งนามาก่อน แล้วก็ค่อยมาถึงที่สวนมะม่วงนะคะ แล้วก็ ตรงทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นถนนดินค่ะ แต่ว่า ทราบมาว่าเดี๋ยวเจ้าของที่นะคะ เขาก็จะปรับปรุงถนนให้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ อาจจะถมดินตรงนี้นะคะ เพื่อให้เป็นทางเข้าที่สะดวกมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีนะคะก็คือมีน้ำนะคะ น้ำเยอะค่ะ แล้วก็มีไฟค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะติดกับคลองค่ะ แล้วก็เป็นถนนนะคะ ถนนใหญ่ค่ะ แล้วก็มีคลองด้วย น้ำไฟก็พร้อมนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงนะคะ มีหลายต้นค่ะที่ออกผลผลิตแล้ว ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์คุณบอยเศรษฐีนาคราชนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า วันนี้นะคะ เนยวรัตยาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ